โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย ก็วันนี้นะครับเรายังอยู่ในเกม Princess Connect นะครับผมก็แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับ ช่วงตอนบ่ายๆเนาะผมก็ลงคลิปเปิดกาชาหาแคลปีใหม่แล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยนะครับก็คือการมาของน้องแคลปีใหม่เนี่ยนะครับทำให้สิ่งหนึ่งในเกมเปลี่ยนไปอย่างมากนะครับก็คือการจบ Dungeon Extreme 2 ในรอบเดียวได้แล้วนะครับผม ก็อย่างที่เพื่อนๆเคยดูก่อนหน้าเนาะว่าแบบผมเนี่ยสามารถจบ Dungeon Extreme 2 เนี่ยใน 2 รอบมาแล้วนะครับ ก็ พอน้องแคลปีใหม่มาเนี่ยมันก็ทำให้การจบ Dungeon Extreme 2 ในรอบเดียวเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปดู replay กันนะครับผมก็มีทีมมา แนะนำให้เพื่อนๆละกันเนาะที่ใช้แคลปีใหม่นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 2 ทีมด้วยกันนะครับผมแล้วเดี๋ยว replay ที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับก็จะเป็น replay ของ 2 ทีมของผมด้วยนะครับผม ก็จะมีทีมอะไรบ้างนะครับผมแต่ละทีมจะมี line up ยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับทีมที่ผมใช้ในการจบ Dungeon Extreme 2 นะครับผมก็จะมี 2 ทีมด้วยกันนะครับ ทีมแรกนะครับก็จะประกอบไปด้วยยุยปีใหม่นะครับ EO Summer ตัวแคลปีใหม่เนเนกะแล้วก็โคโคโรนะครับส่วนทีมที่2เนี่ยก็คล้ายกันเลยแค่เปลี่ยนโคโคโรเป็นซาเลนซัมเมอร์นะครับผม ทีม 1 กับทีม 2 ดีแตกต่างกันยังไงนะครับผมทีม 1 เนี่ยมัน auto ง่ายกว่านะผมเพราะว่ามันจะมีตัวละครที่เป็นตัว heal ถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับผม อีกทั้งตัวน้องโคโคโรเนี่ยนะครับก็มีทั้งการเพิ่ม TP เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับแล้วก็สามารถยืนแทงกับบอสได้แบบชิวๆ easy easy เลย แต่ทีเนี้ยข้อเสียก็คือ ด้วยความที่โคโคโรของผมเนี่ยมันอยู่ที่ rank 14 นะครับแล้วก็ อัพของไป เป็นกำไล 3 ดาวนะครับกำไลล่างขวา ทำให้ตัวน้องคกเนี่ยมันค่อนข้างถึกนะครับผมถ้าใครทิ้งน้องคกไว้ที่ rank 10เนี่ยมันก็จะแบบเร่งเกจ TP ได้เร็วกด ulti ได้เร็วอะไรอย่างนี้นะครับผม มันก็เลยทำให้การรีด damage ของน้องแคลเนี่ยช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับผม ซึ่งในคลิปที่เพื่อนจะได้เห็นนะครับสำหรับทีมแรกเนี่ยผมแบบฉิวเฉียดมากเลยนะจัดการบอสจนเหลือแบบวินาทีสุดท้ายนะผมถึงจะจัดการบอสได้ ซึ่งมันจะแตกต่างจากทีมที่ 2 ตรงที่ตัวซาเลนซัมเมอร์ครับทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าตัวซาเลนซัมเมอร์เข้าสนามมาปุ๊บ boost TP ให้เพื่อนเร่งเกจ TP ให้น้องแคลแล้วน้องแคลก็ใช้ ulti แบบประมาณ 2 รอบในช่วงเวลาสั้นๆนะครับทำให้แบบตัวน้องเขาเนี่ยสามารถเก็บสะสม stack แล้วก็ ใช้ New Year Burst ได้แบบเร็วแรงยิ่งขึ้นนะครับผม ทีนี้เนี่ยในคลิปที่เพื่อนๆจะได้เห็นเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าตัวแคลปีใหม่ของผมเนี่ยนะครับ ยังปั้นไม่สุดนะครับผมเพราะว่าแบบยังขาดของนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เลยยืมแคลปีใหม่ของเพื่อนในกิลเอานะครับผมก็จะเป็นแคล ปีใหม่ของเพื่อนใน clan นะครับผมแต่ทีเนี้ยจากที่ผมมองนะตัวละครที่ขาดไม่ได้จริงๆเลยนะครับนอกจากตัวแคลปีใหม่นะครับก็คือตัวเนเนกะ เพราะเนเนกะเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ boost damage เวทเจาะเกราะเวท damage ก็แรงนะครับผมเป็นตัว sup ที่แบบครบเครื่องในตัวนะครับผมเป็นตัวช่วยที่แบบ boost ให้ตัวแคลปีใหม่เนี่ยตีบอสแรงยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนของตัว support นะครับผม ถ้าไม่มี EO Summer ไม่มียุยปีใหม่นะครับก็เปลี่ยนเป็นตัว heal ใดๆก็ได้ที่เพื่อนๆมีได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นยุยปกตินะครับจิกะนะครับผมมิซาโตะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะว่ามีตัวไหนที่แบบใช้แทนได้บ้างนะ ก็กรณีที่ไม่มีEO Summer นะครับไม่มียุยปีใหม่นะก็สามารถใช้มิซาโตะได้ใช้จิกะใช้ยุย ปกติก็ได้นะครับผม หรือจะใช้เป็นอาคาริก็ได้นะครับอาคาริก็ดีตรงที่ ก็ boost damage เวทได้ในระดับหนึ่งมี skill เจาะเกราะให้เพื่อนได้อะไรอย่างนี้นะครับผมจะใช้อาคาริแทนก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือทั้งหมดแล้วล่ะนะสำหรับตัวละครที่ใช้แทนได้นะครับผม ครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่ผมใช้นะครับผมก็เดี๋ยว replay 1นะครับก็จะเป็นการใช้ปาร์ตี้ที่1นะครับแล้วก็ replay 2ก็จะเป็นการใช้ปาร์ตี้ที่2นะครับซึ่ง การใช้ปาร์ตี้ที่2เนี่ยจบก่อนปาร์ตี้ที่1ประมาณ4วินะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ การ จัดทีมแคลปีใหม่นะครับ ผ่าน Dungeon Extreme 2 จบในรอบเดียวนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ